มันมีคนพิสูจน์ได้จริงยืนยันกันอย่างพวกเราที่พิสูจน์ได้จริงจึงมีหมู่มีมวล แล้วมันมั่นใจจริงๆแล้วมันมั่นใจอย่างโอ้โหลึกซึ้งลึกล้ำเลยว่าโอ้โหอันนี้เนี่ย เพราะเรามีทั้งสองอย่างไอ้อย่างที่เราเคยถูกหลอกมาแล้วก็มี ไอ้นี่เราหลุดพ้นแล้วก็มี ไอ้หลุดพ้นแล้วยังไม่ถาวรก็เคยมี หลุดพ้นแล้วอย่างถาวรยั่งยืนก็มี มันก็เลยชัดทุกอย่าง ชัดทุกอย่าง ไม่มีใครมาโกหกเราได้ไม่มีใครมาหลอกมาบอกเราได้แล้วได้ของตนเองเราจะชัดเจน มันมีได้จังที่ว่าเนี่ยมันสุดยอดก็คือมันมีได้ตรงกันมากคนขึ้นมากคนขึ้นและก็เป็นสิ่งที่ ยากที่จะมีได้แต่มีได้ จนจุดสุดท้ายที่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เหมือนกัน เราพูดแต่ต้นว่ามันไม่เที่ยงแต่พอทำได้แล้วมันเที่ยง มันก็จะรู้อ๋อไอ้ไม่เที่ยงกับเที่ยงมันคืออะไร ความหมายว่าเที่ยงคืออะไรไอ้ที่ว่าไม่เที่ยงคืออะไร เอาลองถามพวกเรานิดหนึ่งตกลงไอ้เที่ยงกับไม่เที่ยงเนี่ยอะไรมันสูงกว่ากัน เที่ยงกับไม่เที่ยงอะไรสูงกว่ากัน เที่ยงกับไม่เที่ยงอะไรสูงกว่ากัน ใครว่าไม่เที่ยงสูงกว่ายกมือ ใครว่าเที่ยงสูงกว่ายกมือ โอ้เข้าท่าเข้าท่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงแพ้ เที่ยง สูงกว่านะ จริงๆแล้วสุดท้ายจริงๆในความไม่เที่ยงมันเป็นมวลที่เยอะในมนุษย์แต่ในหมู่เราในความไม่เที่ยง น้อย ความเที่ยงเยอะกว่าแล้ว ถ้าไปถามทั้งโลกในความไม่เที่ยงเขาเยอะแน่นอน ความเที่ยงเขาน้อยเขาจะยังมีความเที่ยงที่เป็นโลกุตระ มันถาวรเที่ยงแล้วมันไม่แปรปรวนปรวนนะมันนิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธัมมังอสังหิลังอสังกุปัง น้อย ยาก นะแล้วเราก็ไม่สงสัยในความไม่เที่ยงเลย เราจะไม่สงสัยในความไม่เที่ยง อ๋อคนเขายังไม่เที่ยงอยู่เขาก็ยังนี่แหละ ความไม่เที่ยงนี่แหละทุกข์ ความเที่ยงแล้วไม่ทุกข์หรอก แม้แต่คนอวิชชาเขาเที่ยงเขายังไม่ทุกข์เลย พวกนั่งสะกดจิตเขาจนนั่งโอ้ยเขาได้แข็งแรงเที่ยงของเขาเลยนะแล้วเขาก็ว่างเขายังไม่ทุกข์เลย ไม่ต้องถึงขั้นนั่งสะกดจิตหรอก คน ปฏิบัติลืมตามีสติไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่รับไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเขาทำได้นะ เขาไม่รับเขาไม่เอาปฏิเสธแค่ปฏิเสธนะ เขายังสบายเลย เขาก็เอาจิตใจไม่เกี่ยวช่างมันได้เขายังสบายเลย ใช่ไหม แต่พวกนี้ยังไม่แน่นอนหรอกคนที่ ไม่เที่ยงแบบระดับพวกนี้ เราพิสูจน์ไปเถอะ พิสูจน์จากพวกนี้จริงๆแล้วนี่ มันยาก ต้องให้เกิดจริงเป็นปัจจัตลักษณ์ คนใดที่เข้าถึงได้บรรลุถึงได้ จึงจะชัดเจนจึงจะดีจึงจะ เป็นที่สุดนะ
พ่อครูครับตัวอย่างนี้พอดีผม มีคนที่รู้จักแล้วก็พฤติกรรมที่ใกล้เคียงกัน ทีนี้เท่าที่ดูรู้สึกว่า <coughs> คนใกล้ชิดเนี่ยอย่างคนใกล้ชิดคนนี้เขามีความเชื่อทางไสยศาสตร์ใช่ไหมครับเขาก็ถามเรื่องไสยศาสตร์กับพ่อครู แต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่อ่อนไหวง่าย แล้วก็ เหมือนกับเขามีพฤติกรรมที่เหมือนกับต้องเก็บกด แล้วก็ไปออกทางกิน ถ้าเป็นกรณีที่ไม่เกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์นี่พ่อครูคิดว่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องจิตเขายังไง
มันบำบัดไงมันไปบำเรออันโน้นหลบเลยมันหลบความจริงไปออกทางโน้น
ครับ
หลบทางนี้ไปออกทางโน้น
ครับ
มันยังไม่เที่ยงมันจะต้องไม่หลบอะไรทั้งคู่อะ
มันต้องครับ
ทางนี้ก็ไม่หลบทางนี้ก็ไม่หลบ
มันต้องไม่ไปเผชิญ
ต้องเผชิญทุกอย่าง เนี่ยต้องสมบูรณ์เมื่อมันศูนย์จริงๆมันไม่เปลี่ยนแปลงไม่กลับกรอบ นั่นแหละก็ค่อยๆรู้ไปมันไม่ง่ายจะบอกกันบางทีนี่ถ้าไม่เจอกับตัวเองแล้วมัน ยาก จนจะเข้าใจถึงความเที่ยงและความไม่เที่ยงที่สูงสุดที่ยืนยันเลย สุดท้ายจริงๆแล้วสูงสุดที่ว่าเที่ยงนี่แหละที่อาตมาพยายามเอาพยัญชนะเอาบาลีของพระเจ้ามายืนยันว่านิจจัง นิจจังก็เที่ยงแท้ ทุวังยั่งยืน สัสสตัง เป็นอย่างนี้ตลอดกาลเลย forever นะ ตลอดกาลสัสสตัง อวิปริณามธรรมัง ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอื่นอีกเป็นอย่างนี้ได้เป็นอยู่เงี้ยไม่เปลี่ยนเลย อะไรอะไรจะมาทำลายจะมาล้มล้างจะมาเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไม่ได้อสังหิรัง อสังหิรังเปลี่ยนไม่ได้ อสังกุปปัง ไม่กลับกำเริบอีก ตายแล้วตายเลยอาตมาแปลว่างั้น มันตายแล้วไม่มีทางฟื้นอีกเลยตายแล้วตายเลยเลยอสังกุปปังนี่เป็นต้น ซึ่งมีพยัญชนะที่อาตมารวบรวมได้ของพระเจ้าที่ยืนยันไว้ มีอยู่เท่านี้ เป็นสุดยอดแล้ว นะ นี่คือสัจธรรมที่จะต้องยืนยันพิสูจน์แล้วมันจะยืนยันตนเองใครจะเป็นยังไงยังไงยังไงเราก็รู้คนที่ตรงกันก็จบคนที่ยังไม่ตรงกันเป็นที่สุดถึงที่สุด นะ ถึงที่สุดจริงๆมันก็ถึงที่สุดจริงๆใครไม่ถึงจุดยอดตรงนั้นจริงๆมันก็ยังลังเลหรือว่ายัง ไม่สนิทใจ แต่ถ้าถึงสุดยอดเป๊ะจริงๆแล้ว มันไม่กระดิกหรอกมันไม่มีอะไรระแวงมันไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยจริงๆเลยนะ